ไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียง
รื่องเราตอนเป็นเด็ก
มึงบ่นอะไรของมึงอะ
เปล่าว่าแต่ มึงจำเรื่องเราตอนเป็นเด็กได้เหรอวะ
เออใช่
เด็กๆมากินขนมกันไหม
ทำไมพี่มีขนมเยอะจัง
พ่อกับแม่พาพี่ไปเล่นเกมที่ซุ้มนั้นมาได้ขนมมาเยอะเลย
ขอบคุณที่แบ่งพวกหนูบ้างนะคะ
ที่จริงมีขนมของน้องชายพี่ด้วย
แล้วน้องชายพี่หายไปไหนคะ
น้องชายพี่กำลังหลงกับพ่อแม่ตอนนี้กำลังตามหาอยู่ มามากินขนมกันเถอะ พ่อ ไม่เจอลูกเลยพ่อเจอลูกไหม
ใจเย็นก่อนนะไม่เป็นไรทำใจเย็นไว้ไปเดี๋ยวไปหาทางนู้นต่อนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ไหนใครรู้ความขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บ้างเอ่ย ไหนคำขวัญวันเด็กคะ
เหรอทำ